สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโลกรถยนต์ช่วง FORMULA FORUM นะคะ พบกันทุกคืนวันเสาร์เวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีค่ะ วันนี้จูนโสภิรัชยาทองชุ่ม และคุณสาธิตศิลาลักษณ์ดำเนินรายการค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ถือโอกาสพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับหน่วยงานหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าปกติเนี่ยคุณจูนเวลาเราซื้อขายรถเราก็อยากจะได้รถที่มันสภาพที่เชื่อถือได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องรถมือสองนะ
อ่า
เวลาเราจะไปซื้อเนี่ยเราไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไงอันนี้มันเป็นทางเลือกหนึ่งวันนี้เดี๋ยวเราพาไปรู้จักบริษัทที่เขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับการประเมินสภาพรถยนต์มือสองนะครับก็คือ Goo Inspection ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับคุยกันว่ามีอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ และคำถามสำหรับร่วมสนุกในวันนี้นะคะ ถามคุณผู้ชมว่าบริการของ Goo Inspection เปิดบริการในประเทศไทยในปีใดค่ะ ทราบคำตอบแล้วนะคะ ตอบคำถามกันเข้ามานะคะ ทาง Inbox Fanpage รายการโลกรถยนต์ ภายในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคมนี้ค่ะ ผู้โชคดีจากการจับสลาก 10 ท่านนะคะ จะได้รับของที่ระลึกจาก Goo Inspection ค่ะ และก็อย่าลืมทำตามกติกาใหม่ของเราด้วยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปรายการด้วยค่ะ
ครับช่วยกันกดนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับทางรายการของเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของ Goo Inspection เนี่ยถึง2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารนะครับก็คือคุณอนุวัฒน์กิจเจริญครับสวัสดีครับคุณอนุวัฒน์ครับครับผม
สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านที่2นะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายประเมินสภาพรถยนต์มือ2นะครับคุณจักรพันธ์บุตรชัยเจริญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคงต้องถามคุณอนุวัฒน์ก่อนเลยว่าในส่วนของอยากให้คุณอนุวัฒน์แนะนำให้เรารู้จักนิดหนึ่งว่า
ครับผม
Goo Inspection เนี่ยเป็นยังไงมายังไงครับ
ครับผม Goo Inspection นะครับได้เปิดทำการที่ประเทศไทยนะครับในปี 2018 นะครับเดือนธันวา
อืมค่ะ
เนื่องจากว่าเรามองเห็นศักยภาพในตลาดในประเทศไทยนะครับว่า สามารถเติบโตได้อีกเยอะในเรื่องราวของรถยนต์มือสองเพราะตลาดของรถยนต์มือสองประเทศไทยเนี่ย ใน Southeast Asia เนี่ยเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งระดับสองของ Southeast Asia
อือ ฮึ ค่ะ
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยใหญ่กว่าไทยประมาณ10เท่า แล้วเราก็เลยมาเปิดทำการที่เมืองไทยนะครับ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่า disclosure information of used car คือเปิดเผยข้อมูลเพื่อ set standard ของ used car ในประเทศไทยให้สูงขึ้นครับ
ค่ะ
ต้องถามก่อนเลยว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึง Goo Inspection เนี่ยมัน
ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงในเมืองไทยมาเปิดว่า2ปีไม่กี่ปีเองปี 18
ครับผม 18ครับผม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย Goo Inspection เนี่ยถ้าเกิดที่ญี่ปุ่นนี่เป็นยังไงบ้าง
ในญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้22ปีนะครับที่ญี่ปุ่น
อืม
แล้วบริษัท Goo Inspection เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในของเครือของ Porto Corporation ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนของญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
แล้วทำอะไรที่นู่น
ที่นู่นนะครับเราจะมีธุรกิจหลายอย่างธุรกิจที่คนไทยน่ารู้จักก็คือ เขาเรียกว่ากูเน็ต จริงๆ มาเริ่มจาก magazine ก่อนครับในปี
อืม
ค่ะ
1995 เป็นกู magazine แล้วก็มีกูไบค์กูพาร์ทมาเรื่อยๆ
อืม อืม
เป็นสัตว์แรกในญี่ปุ่นที่นำ classify มาสู่ออนไลน์
อืม
เจ้าแรกของญี่ปุ่นครับ ชื่อกูเน็ต
อืมกูเน็ต
อืม ค่ะ
ครับผม
อืม
แล้วก็คือขยายบริการมาด้านส่วนของinspection
อืม
แล้วพวกเราอยู่ under สมาคมของ JAA คือสมาคมตรวจรถของญี่ปุ่นประเมินสภาพของญี่ปุ่นครับ
ครับก็คือเชี่ยวชาญทางด้านรถมือสองมาตั้งแต่เริ่มเลยนะ
อืม
ใช่ครับผม
เท่าที่ฟังนะครับแล้วในเรื่องของการตรวจรถที่นู่นเขามีมาตรฐานยังไงบ้างถ้าเกิดพูดถึง
ใช่ครับ มาตรฐานของญี่ปุ่นกับมาตรฐานเมืองไทยเนี่ย ญี่ปุ่นเขาจะ เขาเรียกว่าเนื่องด้วยกับสภาพอากาศเขาดีกว่า ถนนเขาดีกว่า เพราะฉะนั้นมาตรฐานเขาอะแล้วก็รถยนต์เขาถูกกว่าเราเยอะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานของญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเหนือกว่าเรานิดนึงในสภาพเรื่องรถยนต์
อืม
แต่พอเมืองไทยเนี่ยเราต้อง adapt เพื่อให้กับเข้ากับบ้านเราอีกทีหนึ่ง เช่นการชนการอะไรเงี้ยในญี่ปุ่นก็คือ สีรถญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยทำสีกัน
อือฮึ
ครับ
ก็คือรถชนปุ๊บขายเลย หรือทุบทำลายเลย
ค่ะ
อืม
แต่เมืองไทยเนี่ยเอามาซ่อมขายกันอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้น เราต้อง adapt ความเข้าใจก่อนว่าถ้าเราทำสีปุ๊บเนี่ยมันคือช่วยส่งเสริมการขายให้ dealer รถมือสองนั้นๆ
ครับ
ไม่ได้ทำสีเพื่อกลบเกลื่อนอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องมี
อืม
inspector ผู้เชี่ยวชาญในการดูทั้งสีด้วยดูทั้งโครงสร้างนะครับเป็นหลัก
ครับ ถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งเพราะปกติถ้าเกิดเราพูดถึงญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นก็จะมีอายุในการใช้รถเนี่ยแบบ
ครับผม ครับผม
ไม่นานมากแล้วก็ขายแต่ว่าพอในส่วนของที่ญี่ปุ่นเองทำเรื่องรถมือสองมันก็เลยดูเอ้ยปกติถ้าเกิดเป็นรถเก่าเนี่ยของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะ
ครับ ครับ
ไปหารถมือสองที่นู่นมาขายในเมืองไทยแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขามีซื้อขายรถมือสองกันด้วยเหรอ
มีครับตลาดใหญ่กว่าเมืองไทยเยอะเลยครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย มีบาง dealer ใหญ่ๆ ที่เราเป็น partner เขาอยู่ชื่อ KU นะครับ อยู่ที่โยชินโยโกฮาม่า dealer นั้นอ่ะเป็นตึก 5 ชั้น แล้วก็ตึก 5 ชั้นนั้นอ่ะมีรถมือสองจอดอยู่1,000คัน
อืม
อืม
ที่เดียวนะครับ1,000คัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่ นาโกย่า เป็นรถมือสอง
ครับ
เป็น shopping mall ชื่อ White House
เพื่อ เพื่อจัดเป็นรถมือสองเลยเทศกาลรถมือสองเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วส่วนใหญ่คนที่ไปซื้อก็คือคนญี่ปุ่นป่ะ
คนญี่ปุ่นครับ
อืมส่วนแล้วรถที่เขานิยมกันเป็นยังไงเป็นรถสไตล์แบบยังไงบ้างรถบ้านหรือว่ารถ
จะเป็น kei car ก็มี
อ่า
kei car มีหลายแบบครับ
ครับ
แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน แต่ส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นเขาถ้าไม่จำเป็นเขาไม่ซื้อรถ เพราะว่าค่าที่จอดรถแพง
ค่ะ
ภาษีแพง
อืม
ก็คือรถญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเราเห็นบ้านเราเนี่ย มันก็จะเป็นรถราคาถูกกว่าบ้านเราเกือบครึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นมือสองนะครับ
อืม
เอาผาดเนี่ยบางทีแค่ล้านเดียวเอง
ครับของเรามันแพงของเรามันแพงภาษีไงเออ
ที่ญี่ปุ่น ใช่
<laughs> มันก็เลยสูงหน่อยครับอ้าวกลับมาที่เมืองไทยบ้างในส่วนของที่ใน
ใช่ครับแพงกว่าสี ครับผม
Goo Inspection ที่เปิดในเมืองไทยเนี่ยในเรื่องของการตอบรับหรือว่าคนเข้ารู้จักนี่เป็นยังไงบ้างแล้ว
ครับ ก็ตอบรับค่อนข้างดีครับ แต่ยังไม่ขยายไปวงกว้างเท่าไหร่
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือ ทางออนไลน์พยายามทำกันอยู่ครับ แต่เนื่องด้วยจากติดสถานการณ์โควิด
ค่ะ
budget เราก็โดนตัดออกไป
อืม
นิดหนึ่งครับผม
ครับแล้วที่คนที่มาใช้บริการเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกกลุ่มไหน
ส่วนใหญ่ที่บริการผมส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่เป็นพวก knowledge searching ก็คือค้นหามาแล้วว่าเขาอยากตรวจรถเนี่ยมือสองได้มาตรฐาน เพราะตอนนี้จะบอกว่าเมืองไทย มีคนรับตรวจรถเยอะแยะเลย แต่มาตรฐานหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบ
ครับ
ค่ะ
แต่ของผมมีขั้นตอนการพัฒนา เป็นเหมือนโรงเรียนจากญี่ปุ่นมาสอนที่เมืองไทยแล้วก็
อืม
ส่งพวก inspector เนี่ยต้องมาสอบที่ญี่ปุ่นทุกปี
ค่ะ
อืม
ยกเว้น 2 ปีที่ผ่านมาไม่ได้ไปสอบเพราะว่าปีโควิดครับ
ครับ ถามพอพูดถึง instructor นี่ต้องถามในส่วนของคุณจักรพันธ์บ้างว่า
ครับ
เราต้องทำอะไรบ้าง
ก็ถ้าสำหรับของ Inspector นะครับหรือว่าผู้ประเมินสภาพรถยนต์ใช้แล้วนะครับของทางเราเองนะครับก็คือเราให้บริการลูกค้าที่จะประเมินสภาพรถยนต์ใช้แล้วไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของทางฝ่ายขายนะครับก็คือทาง
ค่ะ
dealer รถยนต์ก็เป็นยกตัวอย่างเช่นอาทิเช่นพวกเป็นรถยนต์มือสองชั้นนำทั่วไปนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นลูกค้าที่ต้องการจะสนใจจะซื้อรถยนต์ใช้เองสักคันหนึ่งนะครับตอนนั้นเราจะให้บริการเหมือนกันแต่ทั้งสองช่องทางตรงนี้ครับเราใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทั้งผู้ซื้อผู้ขายมีสิทธิ์ที่จะใช้บริการของ
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
Goo Inspection ได้ ครับ
คอนเซปต์เราคือเป็น third party ครับ เป็นคนกลาง
ครับ
เราไม่เข้าข้างใครทั้งนั้น
ลำเอียงฝั่งใครฝั่งหนึ่งเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่เลยครับ
อืม แล้วเวลาในส่วนของที่เมื่อสักครู่นี้คุณอนุวัฒน์บอกพูดถึงเรื่องการไปอบรมเนี่ยที่นู่นเขาอบรมเข้มงวดเข้มข้นขนาดไหน
อ๋อเข้มงวดครับคือของทาง Goo Inspection นะครับคือเราเองเนี่ยอย่างที่เราได้แจ้งกันไปนะครับหรือว่าเราได้เรียนแจ้งกันไปว่าเราได้ทำมีการฝึกอบรมตามมาตรฐานของทาง JAAA นะครับซึ่งตรงนี้ทาง Inspector ที่เมืองไทยทุกคนเราจะต้องได้รับการฝึกอบรมแล้วก็ต้องได้รับการสอบเพื่อ ได้ใบ cer นะครับ
ค่ะ
อืม
นะฮะเพราะว่าถ้าตรงนี้ครับเราออกไปให้บริการลูกค้าแล้วเราอยากจะให้ Inspector ทุกคนของเราทำงานในมาตรฐานเดียวกันคือทุกท่านเนี่ยเราประเมินสภาพออกมาแล้ว ผลรายงานในรถยนต์1คันเนี่ยเหมือนกันทุกคนนะครับ
อืม ค่ะเวลาไปเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยใช้เวลาเรียนนานไหมคะ
อืมครับ
ก็ในสำหรับในการฝึกอบรมหรือว่าฝึกอบรมของพนักงานของที่ญี่ปุ่นนะครับทาง JAAA เนี่ยเขาจะมีระดับทั้งหมด 3-4 ระดับนะครับระดับแรกเลยเนี่ยจะเป็นฝึกอบรมเบื้องต้นนะครับให้เราทำความรู้จักกับชิ้นส่วนรถยนต์แล้วก็ทำความรู้จักเกี่ยวกับโครงสร้างรถยนต์ใน part นี้เราจะใช้ระยะเวลาไม่นานประมาณ1สัปดาห์นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
part ที่2เนี่ย เราจะเริ่มฝึกอบรม สอนในการตรวจสภาพรถยนต์แล้วก็เราจะใช้มาตรฐานนะครับเข้ามาสอดคล้องเข้าไปด้วยในขั้นตอนตรงนี้ครับเราจะใช้ระยะเวลาฝึกอบรมประมาณ1เดือนนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่3เนี่ยตรงนี้ จะเป็นขั้นตอนในการตรวจสอบอุบัติเหตุแล้วก็วิเคราะห์อุบัติเหตุรถยนต์นะครับรวมถึงโครงสร้างรถยนต์ว่า
ค่ะ
สมมติว่ารถยนต์หนึ่งคันเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ ด้านหน้าหรือด้านหลังแล้วก็ชิ้นส่วนตรงไหน เราควรจะวิเคราะห์แล้วประเมินสภาพจุดนี้เป็นยังไงจุดนี้เป็นยังไงนะครับตรงนี้จะต้องบอกว่าค่อนข้างยากครับ จุดนี้เราจะต้อง
อืม
เข้มงวดกับทาง inspector ทุกคนเพื่อให้มาตรฐานของเรานะครับได้รักษามาตรฐานแล้วก็ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆครับผมทุกคนจะต้องมองเป็นภาพเดียวกันหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
อืม
อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปครับว่า ทาง inspector ของทางเมืองไทยครับเราได้ผ่านการฝึกอบรมแล้วก็ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ก่อนที่เราจะออกให้บริการที่ลูกค้าที่ทางเมืองไทยครับไม่ว่าจะเป็นทาง end user ก็ดีหรือทางเป็น dealer ก็ดีนะครับเราจะต้องผ่านการสอบประเมินผลขั้นตอนสุดท้ายในการ ที่จะประเมินผลว่ารถยนต์คันนี้ครับเราจะให้พนักงานของเรานะครับประเมินผลดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีความผิดพลาดตรงไหนแล้วก็จุดไหนที่มันเบี่ยงเบนออกจากทางมาตรฐานอะไรเงี้ยครับเราต้องปรับให้ได้มาตรฐานของเรา
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เห็นว่าทาง Goo Inspection เนี่ยกล้าการันตีเลยว่าถ้าเกิดว่ามีการตรวจผิดนี่เรารับผิดชอบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับผม
ทำยังไงบ้างเอ่ย
ก็ของทางเรานะครับอย่างทางเคสที่อย่างที่สมมุติว่า ลูกค้าคนหนึ่งครับอยากสนใจจะซื้อรถแล้วก็เรียกทางบริการทาง Goo Inspection เราไปใช้บริการนะครับเราเองเนี่ย ลูกค้าจะมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งสมมุติว่าพี่ไปดูแล้ว รถ ไม่โอเคเลยแล้วก็ทาง Goo Inspection เราแจ้งว่ารถคันนี้มีอุบัติเหตุมานะครับ พี่มั่นใจกับทางเราได้มากแค่ไหนว่า คำตอบที่เราให้พี่หรือก็ผลรายงานที่เราให้อะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ค่ะ
แน่ชัดอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยถามว่าเราเองนะครับเราประเมินสภาพเนี่ยเราไม่อิงจากข้อมูลใดๆยกตัวอย่างเช่นข้อมูลประกันข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ที่ผ่านมาในการประวัติการเข้าบำรุงรักษาที่ศูนย์บริการนะครับหรือการเข้าบำรุงรักษาตามอู่ประกันใดๆเราไม่อิงครับคือเราจะอิงจากสภาพรถยนต์ตอนณวันที่เราตรวจสอบเท่านั้นครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแจ้งได้ว่าณวันที่เราตรวจสอบณวันนั้นนะครับเราประเมินสภาพแล้วเราเจอชิ้นส่วนไหนที่เคยมีการปรับปรุงซ่อมแซมเราจะแจ้งรายงานตรงไปตรงมาเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
คุณอนุวัฒน์ครับก่อนที่จะไปคุยในเรื่องของรายละเอียดว่าตรวจอย่างไรเนี่ย
ครับผม ครับผม
อยากจะถามคุณอนุวัฒน์นิดหนึ่งเนื่องจากว่าในเรื่องการประเมินเนี่ยมันก็มีหลายส่วนเหมือนกันที่
ครับผม
ผมเข้าใจว่ามีคู่แข่งด้วย
ครับ
นะครับของเราเนี่ยในเรื่องของความที่ พิเศษหรือว่าจุดเด่นอะไรต่างๆเนี่ยของเรามีอะไรที่แตกต่างกับคนอื่นบ้าง
จุดเด่นและพิเศษของเรานะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยของเราเนี่ย มีสมาคมที่ญี่ปุ่นรองรับคือ JAAA
อืม
สมาคมประเมินสภาพรถยนต์มือสองของญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่า ในญี่ปุ่นเองหน้ามาตรฐาน การประเมินรถยนต์หรือองค์ประกอบของประเทศที่ผู้ผลิตรถยนต์น่าจะเหนือกว่าของเรานะครับส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองคือมันพนักงานของเราทุกคนหรือ inspector ของเราทุกคนเนี่ยช่วงฝึกอบรมตอนแรกเนี่ยมีเซนเซ่บินมาจากญี่ปุ่นมาสอนให้เมืองไทย
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เป็นอยู่แล้วแล้วก็ต้องสอบทุกคนต้องสอบหมด
ครับ
สอบได้คะแนนเท่าไหร่มี skill การวัดผลแล้วก็แจ้งมาว่าคนนี้ผ่านไม่ผ่านหรือยังไง ต้องทำการ re-exam ใหม่ไหมนะครับแล้วก็ตอนนี้เราได้พัฒนาในด้านส่วนของ AI เป็นแอปพลิเคชัน AI นะครับในการตรวจสอบสภาพรถยนต์
อืม
ครับ
ปิดเรื่อง AI ไว้ช่วงหน้าดีกว่าค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะและช่วง
ได้ครับ
Formula in Focus วันนี้นะคะ จูนจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปที่สากลการประมูลค่ะ เพราะว่าที่สากลการประมูลนะคะเขามีการประมูลรถในรูปแบบใหม่นั่นก็คือในรูปแบบออนไลน์เข้ากับสถานการณ์ณตอนนี้เลยนะคะ โดยมี Goo Inspection ที่เรานำมาพูดคุยในวันนี้ค่ะ เป็นผู้ตรวจสภาพรถให้กับสากลการประมูลกันด้วย เป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อค่ะ
ครับ
กลับมาชมกันต่อนะคะกับรายการโลกรถยนต์ช่วง Formula Forum ค่ะขณะนี้เรากำลังพูดคุยกันถึงเกี่ยวกับบริการตรวจสภาพรถยนต์ใช้แล้วจาก Goo Inspection ค่ะและคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมร่วมสนุกตอบคำถามชิงของรางวัลกันด้วยนะคะเราถามคุณผู้ชมเอาไว้ว่าบริการของ Goo Inspection เปิดบริการในประเทศไทยในปีใดค่ะแล้วก็ตอบคำถามกันเข้ามานะคะทาง Inbox Fanpage รายการโลกรถยนต์ของเราค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะเมื่อสักครู่นี้เราค้างกันไว้ถึงเทคโนโลยี
ครับ
AI Inspection อยากจะเรียนถามคุณอนุวัฒน์ว่ามันคืออะไรทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ครับ ก็คือแทนที่เราจะใช้ inspector เป็นคนตรวจ เราได้พัฒนาโปรแกรมใหม่ก็คือเป็นการถ่ายรูปเป็นแอปพลิเคชันอันหนึ่งนะครับในมือถือ
ค่ะ
ใครก็ได้เป็นคนตรวจถ่ายรูปตามมุมที่กำหนดให้มีรูป guideline ให้ แล้วก็สามารถส่งไปที่ญี่ปุ่น ก็คือเซิร์ฟเวอร์เราอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็จะมี inspector ญี่ปุ่น นั่งรอดูเป็น double check ให้ทีหนึ่งนอกจาก AI แล้วยังมี inspector ญี่ปุ่นนั่งคอย double check ให้ compare ว่ามันถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ปริ้นกลับมาเป็น certificate ครับ แล้วส่งกลับมาที่
อืม
อืม
เมืองไทย
แล้วระบบนี้ใช้ในไทยยัง
ค่ะ
ใช่แล้วครับ เริ่มใช้แล้ว
อืมเริ่มใช้แล้วใช่ไหมแล้วมีการตอบรับเป็นยังไงบ้างหรือว่ากำลังเริ่ม
ครับผม กำลังเริ่มโฆษณาเริ่มใช้อยู่ครับ
อืมเพราะว่าผมว่ามันเป็นของใหม่นะ
ครับ
ที่จะเริ่มทำอย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าคนจากสายตาดูเนี่ยกับผ่านรูปภาพเนี่ย
ใช่ ครับผม
มันก็จะคนละความรู้สึกกันเลยนะ
ใช่ครับใช่
เอาอย่างนั้นมาเอาเป็นแบบเราเอาแบบดั้งเดิมมันก่อนเลยถ้าเกิดใช้คนตรวจเนี่ยจริงๆแล้วเรามีวิธีเอารถมาหนึ่งคันเนี่ยเราตรวจอะไรบ้าง
ได้ครับผม เดี๋ยวผมขอเกริ่นนำก่อนนะครับว่าเราตรวจ 4 จุดหลักๆนะครับ จุดแรกก็คือโครงสร้างนะครับ โครงสร้างรถ จุดที่ 2 คือภายนอก ภายในและเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องนัทนะครับ บอกว่าตรวจจุดไหนยังไงบ้างนะครับ
ครับผมแล้วก็ทาง ขั้นตอนในการตรวจสภาพรถยนต์นะครับ1คันเนี่ย ของทาง Goo Inspection เราเองนะครับเราจะมีขั้นตอนการตรวจสอบตามมาตรฐานของที่ JAAA หรือทาง ตามมาตรฐานของทาง Goo Inspection เราเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับอย่างทางที่ทางคุณอนุวัฒน์ได้แจ้งไว้นะครับ ก็คือขั้นตอนแรกเป็นเรื่องของโครงสร้างเนาะนะครับ โครงสร้างเนี่ยครับเราจะต้องประเมินว่ารถยนต์1คันนะครับหรือรถยนต์คันนั้นๆเนี่ย เคยมีประวัติการซ่อมแซมหรือเคยมีประวัติอุบัติเหตุมาบ้างหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือด้านบนนะครับตรงส่วนใหญ่นะครับของทางคนไทยเราเองนะครับเราจะให้ความสำคัญกับรถยนต์เนี่ยแค่สี่ด้าน
อืม
แต่ความเป็นจริงแล้วด้านบนเนี่ยครับหลังคา
ค่ะ
ตรงนี้ มีความสำคัญไม่น้อยกว่าส่วนอื่นเลยนะครับ เพราะว่ารถยนต์ในการเกิดอุบัติเหตุนั้นๆเนี่ย รถ1คันเราสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ ทุกทิศทางทุกรูปแบบเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนที่2นะครับ การประเมินเรื่องเกี่ยวกับของ ภายนอกนะครับ ภายนอกเนี่ยครับตรงนี้เราจะประเมินว่า ด้านนอกรถเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนภายนอกก็คือยกตัวอย่างเช่นบังโคลนหน้าหรือว่าฝากระโปรงหน้าแล้วก็ประตูอะไรเงี้ยครับมีชิ้นส่วนตรงนี้มีจุดตรงไหนที่มีความเสียหายไม่ว่าจะเป็นรอยขีดข่วน รอยบุบรอยลักยิ้มหรือรอยที่ เคยมีการซ่อมแซมสีทำสีใหม่หรือว่า มีรอยคราบหรือมีอะไรเงี้ยครับเราจะประเมินทุกอย่างเลยแล้วก็ ข้อมูลตรงนี้ครับเราจะนำไปกรอกให้ในใบรายงานผลที่จะ ให้กับทางลูกค้าเราด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ขั้นตอนที่3นะครับจะเป็นเรื่องของการประเมินภายในนะครับ
ค่ะ
ภายในห้องโดยสารเนี่ยครับตรงนี้ เราเองเนี่ยครับทาง Goo Inspection เราเองเรามีมาตรฐาน ตรงที่ว่าเราต้องตรวจสอบว่าชิ้นส่วนภายในที่เราใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเราเองหรือว่าเป็นเบาะนั่งคนขับหรือเบาะนั่งทางผู้โดยสารนะครับชิ้นส่วนตรงนี้มีความเสียหายบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่องภายในตรงนี้ครับ เราจะให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือในการใช้งานของรถยนต์คันหนึ่งนะครับ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับ เราเข้าฤดูฝนแล้ว
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เรามีความเสี่ยงก็คือในการขับรถลุยฝนนะครับวันไหนเนี่ยที่เราไปใช้งานหรือเราขับรถไปในชีวิตประจำวันไปทำงานแล้วไปกลับบ้านเนี่ยวันนั้นมีปรากฏว่าฝนตกหนัก น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วรถของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องลุยน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับจุดนี้เนี่ยภายในเนี่ยเรายังให้ความสำคัญตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราตรวจเจอว่ารถคันไหนเนี่ยเคยมีประวัติ ลุยน้ำ
อืม
ซึ่งลุยน้ำเนี่ยตรงนี้นะครับเราก็แยกออกมาเป็นทั้งหมด3ระดับนะครับ
ค่ะ
ระดับแรกเลยเราให้ความสำคัญกับแค่ เราขับแค่ลุยน้ำบริเวณเหนือขอบประตูรถเข้ามานะครับจะอยู่ใต้รางเบาะแต่บริเวณพรมด้านพื้นรถ มีน้ำขังหรือมีเปียกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ระดับที่2เนี่ยก็คือเริ่มเข้า มาถึงความเสียหายแล้วบริเวณเบาะนั่งอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือต้องหนักจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ขั้นตอนที่4ก็คือเราจะประเมินเรื่องเครื่องยนต์
ค่ะ
เกียร์อะไรนะครับจุดนี้นะครับเราจะมีเป็นอุปกรณ์พิเศษหรือว่าเรียกว่าเครื่องมือ OBD2 นะครับเครื่องมือ OBD2 เนี่ยเขาคืออะไรนะครับเครื่องมือ OBD2 เนี่ยเขาเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วิเคราะห์ ระบบไฟฟ้ารถยนต์นะครับว่ารถยนต์หนึ่งคันเนี่ยเขามี option แล้วก็มีระบบไฟที่ช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับเรื่องระบบไฟเนี่ยเราไม่สามารถได้รู้ได้เลยว่าชิ้นส่วนตรงไหนเนี่ยเขามีอายุการใช้งานเหลืออยู่เท่าไหร่และเขาจะเสียเมื่อไหร่ตรงนี้เราต้องใช้เครื่องมือ
ค่ะ
OBD2 เข้าไปตรวจสอบให้
อืม
นะครับแล้วก็เครื่องมือ OBD2 ตัวนี้ เขาจะแสดงผล แจ้งกับทางผู้ตรวจสอบกลับมาว่าชิ้นส่วนตรงนี้ เคยมีประวัติซ่อมบำรุงหรือมีการถอดเปลี่ยนหรือมีจุดไหนที่ตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่
อือฮึ
ถึงแม้ว่ารถคันหนึ่งที่เราใช้งานนะครับเราใช้งานทุกวันไฟบนหน้าปัดของเราจะไม่แสดงผลก็ตาม
ค่ะ
บางครั้งยังมีรายการหรือว่ายังมีหัวข้อที่เขายังไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขก็มีครับผมื
อ ม
จุดนี้ให้ความสำคัญมากครับผมเพื่อว่ามันจะทำให้คนผู้ใช้งานรถยนต์เนี่ยในอนาคตจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อืม
ในระยะยาวด้วยนะครับ
อ
ไอืตัว
ม
OBD เนี่ยเหมือนกับที่บริษัทรถทั่วไปที่เขาแบบเวลาจะเช็คเรื่องเซ็นเซอร์ต่างๆแล้วเสียบเข้าไปแล้วตรวจสอบว่ารถเขา ต้องซ่อมเวลาไหนอันนี้คือใช้ระบบเดียวกันเลยไหม
ของเราเองครับเราจะใช้เป็น รูปแบบที่สามารถสแกนตรวจสอบเรื่องเครื่องยนต์เกียร์และเรื่องระบบไฟฟ้าทั้งคันได้นะครับวันนี้ผมติดมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูกัน
คือจริงแล้วที่เราได้มาตรฐานมากกว่า การบริษัทตรวจสอบที่อื่น เพราะว่าของเราเป็นแอปพลิเคชันจากญี่ปุ่นนะครับ ชื่อเจมส์ แล้วก็เราสามารถ
อย่างยกตัวอย่าง
input ข้อมูลทุกอย่าง จะได้ไม่ลืม
อืม
input ทุกอย่างว่าประตูมีรอยตรงไหนบ้าง
ครับ
จุดไหนขนาดไหนไซส์อะไร
ครับ อืมอืม
อืม
เช่นเป็นไซส์
ครับ
SS ไซส์ S ไซส์ M อะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ว่าขนาดกี่เซนถึงเป็นไซส์อะไร
ครับ
เราเซตมาตรฐานทั้งหมดแล้วตรงนี้นะครับ
อืม
อืม
อ่ะ ถ้าเกิดอย่างนั้นในส่วนของคุณจักรพันธ์ว่าเวลาเราตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยทั้ง4ขั้นตอนแล้วเนี่ยทั้ง4ส่วนนะที่เราตรวจแล้วเราทำอะไรต่อ
ครับ จุดนี้เราก็จะนำข้อมูลตรงนี้ครับส่งเข้าที่บริษัทแม่นะครับ
อืม
เพราะว่าบริษัทแม่เราก็จะเป็นผู้ นำไปประเมินออกเป็นใบรายงานผลให้กับทางลูกค้าของเรานะครับแล้วก็ ข้อมูลตรงนี้เราจะส่งให้กับลูกค้าเลยนะครับ
และในส่วนของ4ขั้นตอนที่เราตรวจเนี่ยถ้าเกิดเราเรียกเป็นจุดๆเนี่ยเราจะตรวจสักกี่จุดได้เพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นรถอะไรที่เป็นมือสองของบริษัทแม่ก็ทำเนี่ยเขาบอกมีเป็นร้อยจุดเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ทางนี้นี่มีกี่จุด
344 จุดครับ
อืม
อ๋อก็เยอะนี่
ครับผม
อืมซึ่งนี้ทั้งหมดเนี่ยเราเวลาเราตรวจเราใช้เวลานานไหม
ถ้าอย่าง skill ของคุณจักรพันธ์อย่างเงี้ยประมาณ
ครับ
20-25 นาที
โอ้โฮรวดเร็วมาก
อืม
แล้วแต่คนแล้วก็ความยากง่ายครับถ้ารถสวยๆเนี่ย20-25
ค่ะ
นาทีก็เสร็จแล้ว ถ้ารถมีเหตุมาเนี่ยทาง
อืม
inspector ของเราเนี่ยเขาจะตรวจสอบลึกเข้าไปอีกว่าชนถึงระดับไหน
ค่ะ
เปลี่ยนชิ้นส่วนไหนบ้าง เช่นสมมติชนหน้า เปลี่ยนคัสซีหน้าไหม เปลี่ยนกระโหลกมงคลไหมคราวนี้เขาต้องไล่ไปเรื่อยๆมันจะใช้เวลานานประมาณ
อืม
30 นาทีครับถึง 35 นาที
ครับ เราถ้าเกิดพูดถึงเนี่ย มันจะช่วยเราไหมสมมุติว่าถ้าเกิดเราไปซื้อที่เต็นท์เนี่ยบางทีเขาจะเรียกว่าอาบน้ำมั่งหรือว่าย้อมแมวมั่ง
อ่าฮะอ่าฮะ
ทางในส่วนของ Goo Inspection เนี่ยสามารถบอกได้ไหมว่าคันเนี้ยไปอาบน้ำมาไป ย้อมแมวมาอย่างนี้พอบอกได้ไหม
ถ้าลูกค้าถาม คำว่าย้อมแมวเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าย้อมแมวในแง่ไหนแต่ถ้าอาบน้ำเฉยๆคือทำสีให้มันสวยก่อนขาย
อืม อืม ครับ
อันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ถ้าเกิดสีไม่ซีเรียสอ่ะอ่า
อ่า ใช่สีไม่ซีเรียส
ครับ
ถ้าย้อมแมวแปลว่ารถอาจจะตัดต่อมา
หมายถึงคันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่งก็จริงที่เราเห็นแต่มันอาจจะมาจากหลายคันที่มารวมประกอบเป็นหนึ่งคัน
อาจจะรถอุบัติเหตุ ถูกต้องครับพี่
ใช่ครับผม
อืมครับ
ครับผมเพราะว่าอย่าเชื่อสิ่งที่เห็นโดยยังไม่ตรวจสอบนะครับเพราะว่า
อืม
โอ้โหสีเงาแวบสีใหม่ภายในสะอาดเอี่ยมแต่จริงๆแล้วอาจจะมีเหตุหนักมาแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสมมติฐานสงให้คนก่อนว่ารถคันนี้เนี่ย มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อืม
เราเข้าไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดในกรณีตัวอย่างรถคันหนึ่งแต่มันมีชิ้นส่วนมาสามคันมาประกอบอยู่ในเนี้ยเราจะระบุในนั้นว่าไง
ครับ อ๋อมันผมจะแยกเป็นชิ้นส่วนเลยครับว่า
ครับ
ภายนอก
อืม
ภายในโครงสร้างเครื่องยนต์โอเคเครื่องยนต์เราจะให้
อ่ะ
OEB ตรวจสอบก่อนแล้วว่าอ่ะเครื่องยนต์ไม่เสียหาย
ครับ
แต่จริงอาจจะเปลี่ยนตัวเลขมาหรือเปล่าอันนี้ก็ว่าอีกทีนะครับ
ครับ
โครงสร้างเนี่ยอาจจะเหลือ2ดาวหรือ1ดาว
อือฮึ
เพราะมีเหตุมา
อืมอ๋อ
ค่ะ
มีการตัดต่อคัสซี
เราจะระบุเป็นดาวใช่ไหม
ใช่ครับผม
สูงสุดกี่ดาว
5ดาวครับ
อืมครับ
อืม
ส่วนภายนอกภายในอ่ะบางทีอาจจะได้เต็มก็ได้ครับพี่
ครับ
เพราะว่าภายนอกภายในเป็นชิ้นส่วนที่มันเปลี่ยนได้
อืม
เช่นฝากระโปรงประตูสีบานกระโปรงหลังเนี่ยเปลี่ยนได้หมดเลย
ค่ะ อือฮึ
แต่ โครงสร้างรถเนี่ยเหมือนกระดูกเราหักแล้วมันไม่สามารถมันทำได้เหมือนเดิม
ครับ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคงมีไหมในห้าดาวที่เราให้เนี่ยถ้าเกิดต่ำกว่ากี่ดาวเราถือว่าเฮ้ยไม่แนะนำให้ซื้อ
ครับ ต่ำกว่า3ดาวไม่ควรซื้อแล้วครับ
อืม อืมถ้าเกิดเป็นมาตรฐานของ Goo Inspection
ใช่ครับผม
ครับ
อืม
ถามในส่วนของคุณจักรพันธ์นิดนึง
ครับ
ตั้งแต่เราไปตรวจมาเนี่ย inspect มาเนี่ยประเมินมาเนี่ย รถที่ราคา แพงนี่เราเคยไปตรวจไหมเป็นพวกซุปเปอร์คาร์อะไรพวกเนี้ย
เคยครับ เคยครับผมก็เราตรวจของ Goo Inspection นะครับเราตรวจให้บริการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถ eco car รถไซส์เล็กหรือเป็นรถปิกอัพหรือเป็นรถซุปเปอร์คาร์เราให้บริการหมดเลยครับ
ค่ะ
อืม
เราใช้มาตรฐานเดียวกัน
ก็มี dealer ของเรา มีพวก Lamborghini เคยตรวจแล้ว Ferrari เคยตรวจแล้ว
ครับ
Porsche ตรวจมาแล้วครับ
อืม
แมคลาเรนก็ตรวจแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับอืมแล้วมัน
ตรวจหมดแล้วครับ
ระหว่างรถอีโคคาร์กับรถพวกซุปเปอร์คาร์เนี่ยการตรวจต่างกันไหม
ตามทฤษฎีเหมือนกันครับพี่แต่ความระวังในการตรวจต่างกันครับพี่
ครับ
<laughs> เพราะราคามันต่างกัน
<laughs> อ่า
เช่นทฤษฎี คือที่ทักษะการประกอบรถจะบอกว่ามันเหมือนกันทั่วโลก
อืม
การเทคนิคการประกอบว่าใช้ arc ยังไง sealer ป้ายตรงไหน
ครับ
ดูการดูเหมือนกัน แต่ที่ต่างกันคือ ความแพงหรือลักษณะการวาง composition ของรถที่ต่างกันมันเลยต้องตรวจต่างกัน
อืม อืม อืมถ้าเกิดไปตรวจซุปเปอร์คาร์อาจจะต้องมีไอตัว
cover นิดนึงใช่
หอก cover สำหรับการไปขูดขีดรอยเกิดขึ้นใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่
ถ้าเกิดอย่างนั้นในเรื่องของการตรวจถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยจะให้ใช้บริการทางเนี้ย
ครับ ครับ
สามารถรับบุคคลทั่วไปได้ไหมอย่างผมอยากจะซื้อรถคันหนึ่งอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
แต่ว่าไม่รู้ไม่เชื่อใจอ่ะให้ทางนี้ไปตรวจนี้ได้ไหม
ครับ ได้ครับตอนนี้เรามีเปิดบริการนะครับ Goo Trust Center ครับ
อืมอืม
แล้วก็สามารถ add ไลน์มาคุยรายละเอียดก่อนได้นะครับ
ค่าบริการคิดยังไงอ่ะพูดถึง
ว่า เราแยกเป็นประเภทรถครับเช่นรถ eco car ถึงรถ city car นะครับเครื่อง 1,500
อืม ครับ
เราจะคิดอยู่1,500 บาท
อืม
แต่ต้องมาตรวจที่ Trust Center ครับที่ถนนกาญจนาภิเษก
อ๋อ
อ่าฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็นรถพรีเมียม Japan นะครับ จะเป็นพวกแคมรี่ รวมไปถึงอัลพาร์ดพวกเนี้ยอ่าฮะพวกนี้ก็คือ
ครับ
2,500 นะครับแล้วก็รถยุโรป
อืม
3,000
อืม
ซุปเปอร์คาร์ 5,000 ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดจะให้ไปตรวจที่บ้านเราบริการ onsite ให้ โดยการที่เพิ่มเงินอีกค่าเดินทางอีก1,000 บาท 1,000 บาทครับ
ครับ
อืมก็เวลามีเท่านี้นะคะคุณผู้ชม
อืม
หากใครสนใจนะคะก็ไปใช้บริการกันได้นะคะจาก Goo Inspection ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งหมดขอลากันไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่วันเสาร์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ